เนื้อกิโลละ400พี่น้อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ทุกประเทศทั่วโลกนะคะฝั่งไทยฝั่งลาวเขมรกัมพูเดีย อินโดนีเซียไต้หวันฮ่องกงญี่ปุ่นนะคะ รัสเซีย เยอรมัน อิตาลีนะคะ เดนมาร์กสวีเดนทุกคนนะคะ มื้อนี้มาพ้อกับยายดาวแล้วจ้ายายดาวสิพามากิน ก้อยเนื้อนะคะ มาเริ่มกันเลยจ้า แช่ตู้เย็นใหม่ๆจ้ะ เห็นปะ เนื้อนี่ฝรั่งก็กินเด้อจ้ะฝรั่งก็กินเห็นบ่ค่ะ สิพามาเฮ็ดกินเด้อมื้อนี้เด้อพาพี่น้องกิน ครึ่งกิโล โอ้ยแช่เย็นๆอยู่ค่ะนี่แช่เย็นๆอยู่ มาบัดนี้สิมาหั่น เอ้ยคักขนาด หั่นสดๆโลดเนาะพี่น้องเอ้ย กินคาโครงเพิ่นว่าเนาะ <laughs> กับเพียขมๆเนาะจ้ะเนาะ บ่รู้ว่ายายดาวสิเฮ็ดหลายบ่เฮ็ดซ้ำอิ่มนี่ล่ะ เอา ใส่เพียขมๆ เห็นบ่จ้ะ คิดอยากกินไหมมื้อนี้ไหมอ้าวลืมเอาข้าวเหนียวออกมา เห็นบ่จ้ะ เอ้ย เอ้ยคักขนาดเลย เนื้อเพิ่นก็ได้ ก้อยใส่บีขมๆเนาะพี่น้องเนาะ แต่สูตรยายดาวใส่ทุกอย่างจ้ะใส่ทั้งบีใส่ทั้งอันบักนาว ใส่ทั้งบีใส่ทั้งบักนาวจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็นบ่สิเอาหม้อใส่ได้บัดนี้เห็นบ่ค่ะ ใส่ลงไป โอ้ยอยากคิดอยากไหม ใส่บีขมๆลงไป เบ้ยค่ะขนาดใส่บีขมๆลงไป บักนาวหน่อยหนึ่งแล่นไปแล้ว
ใส่บักนาวลงไปพี่น้อง บีบหวดลงไปหวดลงไป ส้มๆจ้ะ ยายดาวมักส้มๆจ้ะ หอมแขกลงไปจ้ะหอมแบงบ้านเฮาบ่มีดอกจ้ะอยู่นี่เมืองนอกบ่มี หั่นบักพริกสดตัวบาดนี่เบ้ย ใส่ลงไป ใส่ผักชีฝรั่งผักชีใบเลื่อยหอมเปรย์ ม้วนใส่ม้วนใส่เพิ่น ผักแพรวก็ซอยลงไปนำกันโลด ซอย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 ลงไปเห็นบ่ หอมกรุบ โอ้ยหอมหอมหอมจ้ะใส่ลงไป กระเทียมซอยจักหน่อยเอ้าบ่พอก็เอาต้นหอมใส่อีกจ้ะ ต้นหอมลงไป พอได้ยำกรุบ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 เนาะพี่น้อง โอ้ยน้ำลายแตกจ้ะ น้ำลายแตก บัดนี้ก็ไปเอาเนื้อมาใส่เติมจักหน่อยจ้ะมันบ่พอใส่ลงไปอีกเอ้า
เฮ็ดพร้อมๆใส่กัน เดี๋ยวมานั่งตัวบาดนี่
ใส่หอมป้อมลงไปจ้ะโหดสะระแหน่ลงไปยาวค่ะพี่น้องจ๋า
ขัวใหม่ๆเลยเนี่ยขัวเมื่อวาน
ใส่ข้าวคั่วจ้าบัดนี้หอมๆ
ไป ยายดาวนี่เฮ็ดกับข้าวนี่ขาดเกลือบ่ได้ดอกจ้ะต้องใส่เกลือไปด้วยเนาะ อาจสิถือว่ากินรสจัดพอสมควร <laughs> น้ำปลาลงไปพี่น้อง บีเพิ่นก็สิเข้มอยู่แล้วเนาะ ใส่พริกชูลงไปจ้ะพริกชู จะได้แซ่บๆอ้าวพริกชูลงไป พริกป่นจ้ะ พริกป่นลงไป ถ้าพี่น้องกินเผ็ดๆไปแล้วก็ ใส่ปลาแดกตัวบัดนี้บ่รู้ว่ายี่ห้อหยังดอกลูกซื้อมาจ้ะจากร้านไทย นำมันลงไป ทั้งเกลือทั้งปลาแดกทั้งน้ำปลา <laughs> ผู้ใดฮู้แน่ค่ะอันนี้ยี่ห้อหยังน้อนี่เนาะ นี่แม่แดงๆนี่ยี่ห้ออีหยังบุ บ่รู้อ้าวบาดนี้ ลองเบิ่งดูบัดนี้คนตัวพี่น้องบัดนี้เบ้ยคน น้ำลายแตก มาบัดนี้พี่น้องมากิน กินข้าโค้งเพิ่นว่าเนาะ เบ้ยบักหลายพี่น้องอะ เบ้ย ครึ่งกิโลกินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย น้องจ้า ปาดอยากแห้ง เนื้อดิบๆ ลืมแนะนำจ้า ผักกินกับมื้อนี้ก็มีแรดิช มะระขี้นกขมๆจ้ะ แล้วก็มะระอิหยังก็มะระหวานบ่ที่ใส่ต้มจืดแหมยายดาบ่ค่อยถนัด แล้วก็ลืมบ่ได้เลยคือ ผักกาดกาดนี่กรอบกรอบจ้ะ แล้วก็ผักแพรวพี่น้องจ้า ผักแพรว แล้วก็ผักซี่จ้ะผักซี่ลาวจ้ะ ผักซี่ลาวก็มาจ้ะผักซี่ผักซี่ ก้อยเนื้อพอดีพอดีจ้ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆกล่องข้าวน้อยค่ะแม่ ย่านบ่แล้วบักพริกป่นอยู่ ปาดมาแซ่บคักแต่ ข้ามบักใหญ่พี่น้องจ้า แซ่บหลายจ้ะ ปาดมันแซ่บแท้ แซ่บหลาย ข้าวเหนียว ม่วนผักชีลาวหอมๆพี่น้อง บักพริกใส่จักหน่อยเนาะ เพื่อมันถึงใจ เอาไว้ฟังนี่ ปลาร้าคือเก่าล่ะจ้าปลาร้าขวด ลูกซื้อมาให้กิน เขาบอกแม่ลองยี่ห้อนี้สิเขาว่า คุยน้ำปลาแดกพี่น้อง โอ้จามสามเตือ แซ่บ คำบักใหญ่พี่น้องเลย ความสมความอหย่างเป๊ะเลยพี่น้องบ่ต้องเติมอีก ผักแพรวสุดยอด ถึงสิเป็นเนื้อดิบก็ปลอดภัยเพราะผ่านอย.จ้ะ เนื้อผ่านอย.นะจ๊ะ เนื้อร้านแขกเอามาทำไม่ได้ ไม่ผ่าน แซ่บ มะระ ซื้อมามื้อนี้จ้ะ ขม หน่วยบักใหญ่พี่น้องเอ้ย มะระส่งออกนอกเนี่ยบ่งามส่งบ่ได้เด้จ้ะ บี สมัยมาอยู่สวีเดนใหม่ๆก็กินแต่บี หอมเปรย์บ้านเฮาพี่น้อง คักขนาด โอ้ยแซ่บแห้ง ตกพื้นจ้อย <laughs> ล่องกันนะ บีเขียวเหงาๆพี่น้องเลย กล้องตัวน้อยค่ะแม่พี่น้อง ฮ้อนๆเนาะ มา ทำเป็นยาว แซ่บอีหลีพี่น้อง มะระหวาน <laughs> อหย่างเนี่ย ไมโครโฟนฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล <laughs> บังเอิญนะพี่น้อง ฮัลโหลไมโครโฟน กัดไมโครโฟนเขาเลย แก่ป่ะ ง่ายเหลืองอะจ้ะ เห็นเขาบอกว่ากินเมล็ดมันเป็นพิษนะ มีพิษ โอ้ยแสบแสบ จำแจ้ว คัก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 อ้ายเบิ่งดูพี่น้อง แซ่บ